พวกเราลองมาคาดการณ์เทคโนโลยีในอนาคตดูไหม
ได้สิ ว่าแต่การคาดการณ์เทคโนโลยีในอนาคตคืออะไรน่ะ
การคาดการณ์เทคโนโลยีในอนาคตคือการคาดการณ์เป็นการคาดคะเนสิ่งที่จะเกิดขึ้นล่วงหน้า โดยอาศัยสังเกตปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นซ้ำๆ หรือใช้ข้อมูลความรู้ที่เป็นหลักการหรือทฤษฎีมาช่วยในการคาดคะเน ถ้าเข้าใจแล้วเรามาคาดการณ์เทคโนโลยีในอนาคตกันดีกว่า
ฉันคาดการณ์ว่าในอนาคตจะมีรถที่สามารถขับบนบกและในน้ำได้และสามารถบินได้ เพื่อลดปัญหารถติดในถนนยังไงล่ะ
มันฟังดูสุดยอดมากเลย โอ้ แล้วนายคิดว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้อย่างงั้นเหรอ
ได้สิ ถ้านายตั้งใจเรียนมากพอ ไม่แน่ฉันอาจจะเป็นคนแรกที่ผลิตก็ได้
ถ้างั้นเราไปตั้งใจเรียนกันดีกว่า